สวัสดีครับอยู่กับหมูน้อยร้อยท่อครับวันนี้ก็ได้มาแล้ว เนี่ย เอา ตัวนี้ เอาเนี่ยมาลากแท็กทางนี้ขึ้นครับ มาลากแท็กทางนี้ขึ้นนะ เพราะขี่ไปมันเวลาขึ้นเทเลอร์นี่มันจะตกครับพี่น้อง ต้องลากเอาครับ
ไป
ต้องหาวิธี นี่ครับ นี่ครับ เอาโซ่มาแล้ว มาเกาะคุณครับ มาเกาะทางนี้ งานหยาบงานหยาบ ต้องเกาะตัวนี้เลยครับ ปวดหัวเลย ขึ้น 2-3 รอบแล้วขึ้นไม่ได้ ไปลองเบิ้งขึ้นบ่ ไอ้หิ้งครับ นี่ต้องดึงนี่เลยครับ ต้องดึงด้วย มาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ยกล้อเลย ไปไปไป ต้องดึงช่วยครับ นี่ครับ ไม่มาครับ ไปหิ้งไป ไปเดินหน้าเดินหน้า ไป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  เออนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วเออ มาแล้ว ได้ปะ รถทางนี้ก็มาครับ เบาๆด้วยลูกพี่ น่าจะได้แล้วนะ น่าจะได้แล้ว นี่ครับ เป็นวิธี แก้ครับ ถ้าเอาขึ้นไม่ได้ต้องดึงเอานะ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง นี่ฮะ โอ้ สุดยอดสุดยอดได้แล้วครับ แล้วจะเอาไปซ่อมอยู่บ้านนะ ต้องเอาไปซ่อมอยู่บ้าน เสียหมูนี่ปวดหัวเลยครับ <laughs> ปวดหัว เสียหมูปวดหัวโอ้ นี่ยังมีวิธีแก้อยู่
อ่ะครับเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นได้ ต่อไปก็ ไปยิงเอาหกล้อกลับบ้านเลยก็ได้
เอาบ่เอาคนเข่าบ่
นะ เจ้าของของคน
ให้เจ้าของเขาคน
ไม่ต้องอยู่นี่หรอกไม่ได้กินเขาวไปหากินเขาวอยู่บ้านเฮาพุ่น
เครียดครับเครียดแล้ว
เอาไป เดี๋ยวพี่ขับไป
โอ้
อันนี้มันทายถูก ไปอยู่บ่ ไม่จะไหน
มันตกต่อไฟมา ตอนนี้มันต้องใส่กุญแจ
ไปด้วยกันบ่ ไป
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเอาลงกันนะครับว่าจะเอาลงได้ยังไง ครับ ดูตอนขึ้นแล้วก็ดูตอนลงเลยแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับ
ไปเลย
ขวาแน่กาขวา
ขวาขวา ได้เลยขวา
เลย ขึ้นขึ้นขึ้น
อ้าวเสี่ยหมู
เอา
โอ
โอ้้
เสี่ยหมูนี่เอง
พ่อละวะ
พอถ่ายไปถ่ายไปพอแล้ว ลงแล้ว พอแล้ว
เออ
ไป
ไม่มาเปลี่ยนเลย บนต้องห้องหมูควายมันเหนือกเลย ปลาไปเหยียบเบรกให้นะ
ลงแล้วครับพี่น้อง ลงแล้ว ถอยมันน่าจะตรงอยู่นะ
ไปเดี๋ยว
น่าจะถอยได้
ไปเลย
ไปเลยถอยไปถอยไป
ดูนู่นพี่ครับจะยกล้อให้ดู
<laughs> ยกล้อแล้ว เอ้ย ยกล้อแล้วยกล้อแล้ว จวดจวดจวด
แล้ว
เดี๋ยวปลดโซ่ก่อนปลดโซ่ก่อน <laughs> ใส่ลิฟใส่ลิฟ <laughs> ไปไปไป เนี่ยเอามาจอดบ้านเลยครับ
ลากก่อนบ่ถอยไปก่อน ถอยไปก่อน ถอยไปก่อน
นี่เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ถอยมาก่อน
อ้าว นี่ต้องเลี้ยวแบบนี้ครับถึงจะจวดครับ ไป
เอาไม้เอาให้หน่อย เลี้ยวว่าหมู เลี้ยวเอาหัวมึงวะ เลี้ยวเอาหัวมึงวะเอาหัวมึงเอาไหม เลี้ยวเลยมันอยู่ทางนี้นะเพราะว่า ต้องเปิดทางนั้น เนี่ย เอาไปที่ก็ได้ไปที่ก็ได้ พอเดี๋ยวเลี้ยวกัน
จวดแล้วครับ โอ้
โอเคครับผมเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ ลงเสร็จลงจอดอย่างปลอดภัย แต่ไม่ปลอดภัย เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ